สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา ทบทวนนะการต่อโมเลกุลของพันธะโควาเลนต์กันดีกว่านะคะ โอเค ก็ช่วงโควิดเราทำอะไรไม่ได้นะ เราก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองต่อ โมเลกุลสัก สามอันแล้วกันเนาะ สุ่ม อันนี้ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เอาสามอันนี้แล้วกันนะคะ อืม คราวนี้ถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า มันมีลักษณะของคาร์บอนใช่ไหม โมเลกุลที่เป็นองค์ประกอบ นะคะ ประมาณนี้ ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่า ในการต่อ นะยกตัวอย่างเช่นเราจะต่อตัวนี้ นะคะ ถ้าเป็นโมเลกุลอันนี้ ถ้าเป็นโมเลกุลอันนี้ นะคะ ก็จะเห็นว่าคาร์บอนเนี่ยสามารถมีได้หลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนที่มีสี่แขนแบบนี้ คาร์บอนที่มีสองแขน พันธะสามแบบนี้นะคะ ถ้าเริ่มสังเกตดูอะตรงนี้เนี่ยมันจะมีสี่แขนเห็นไหมคะ สี่แขนนะ เพราะฉะนั้นตามนี้เลย สี่แขนของคาร์บอน นี่ไง คาร์บอนมีสี่แขนนะคะ คราวนี้ตรงสีขาวมันจะเห็นว่ามันเป็นไฮโดรเจนเนาะ นะเป็นไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนตรงนี้นะคะ เราต่อเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตัวนี้ นะคะ ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย ซี แอล นะคะ เปลี่ยนเป็น ซี แอล ซึ่ง ซี แอล มีสีเขียวนะคะ สีเขียว โอเค ก็จะมาเปลี่ยนกัน ปึ๊บ ก็จะได้แล้วว่าตัวนี้คือ โมเลกุลของ คลอโรมีเทนนี่นะคะ นะ ถ้าดูพิจารณาที่รูปร่างของโมเลกุล หนูก็จะเห็นว่า รูปร่างของโมเลกุลอันเนี้ย มันจะมีลักษณะเป็น สี่แขนแบบนี้ เราเรียกรูปทรงแบบนี้ว่าอะไร ทรงสี่หน้านะคะ ทรงสี่หน้า โอเค ตัวต่อไปตัวนี้ ตัวนี้เราก็เริ่มที่อะไรเหมือนกัน คาร์บอนสี่แขนเช่นเดิมนะคะ คาร์บอนสี่แขนเช่นเดิม แล้วก็ต้องมีคาร์บอนตัวหนึ่งที่มีสามแขน โอเค เราเอาตัวเดิมเนาะ คาร์บอนสี่แขน กับคาร์บอนที่มี สามแขน โอเคนะคะ คาร์บอนที่มีสามแขน พอได้อย่างนี้แล้ว เราลองมาเปลี่ยนกันเลยนะคะ ตรงนี้ระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนหนูจะเห็นว่าคาร์บอนมันต่อกันด้วยหนึ่งแขน โอเคเนาะ อ่า คาร์บอนต่อกันด้วยหนึ่งแขน ก็จะต่อกันแบบนี้ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้หนูจะเห็นว่ามันเป็นสามแขนของไนโตรเจน โอเคป่ะคะ ไนโตรเจนที่มีสามแขนจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ไนโตรเจนคือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินค่ะ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วเห็นไหม มันจะมีสามแขนมาเจอกับสามแขนเหมือนกันเนาะ แต่เวลาต่อนะคะ เราต่อแบบนี้ได้เลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นสามแขนของตัวนี้ โอเคไหม นะ ต่อไปนะคะ ระหว่างคาร์บอนตัวนี้จะมีไฮโดรเจนอยู่สองตัว เนี่ย เรามีไฮโดรเจนสองตัวเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ตัวที่สามนะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนสีแดงนั่นเองนะคะ อืม ออกซิเจนสีแดง เสร็จปุ๊บนะคะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอะไรเอ่ย ไฮโดรเจนอีกตัวนึงเนาะ ตอนนั้นไฮโดรเจนก็มาจับตรงนี้ เพราะว่า เอ่อ ออกซิเจนของเราจะมีทั้งหมดสองแขน โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างโมเลกุล ก็พันธะเดี่ยวก็สามารถบิดได้หลายอย่าง ก็อันนี้ก็เรียกโมเลกุลของไกลคลอโรไนไตรล์นะคะ โอเค ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายของเราวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อะซิโตไนไตรล์นะ อะซิโตไนไตรล์เหมือนเดิม เริ่มที่คาร์บอนที่มีเท่าไหร่เหมือนกัน สี่แขนเห็นไหมคะ คาร์บอนที่มีสี่แขน เพราะฉะนั้นเราเอานี้ออก คาร์บอนที่มีสี่แขนคือตัวนี้ ตัวต่อไป คาร์บอนที่มีสามแขนเห็นไหมคะ คาร์บอนที่มีสามแขน เพราะนั้นคือตัวนี้นั่นเอง คาร์บอนที่มีสามแขนต่อกับไนโตรเจน ต่อกันเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราขาดอะไรตัวหนึ่ง ไฮโดรเจนนะคะ อืม อันนี้ก็จะได้โมเลกุลของตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นอะซิโตไนไตรล์นี่เอง โอเคนะคะ วันนี้เราก็ลองต่อโมเลกุลแล้วหนูจะเห็นว่าในสามอันนี้นะ ที่เราดูเนี่ย มันจะมีลักษณะแบบนี้ แต่พอมาต่อเป็นสามมิติจะมีลักษณะนี้นะคะ ก็จะทำให้เราทราบความชัดเจนมากขึ้นว่า เออ ความเป็นไปได้มันอยู่ระหว่างนี้ โอเคนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมาต่อตัวอะไรกันบ้างนะคะ ก็ ลองไปลองต่อกันดูนะคะ ว่าเออถ้าเรามีอะตอมพวกนี้แล้วจะเกิดเป็นโมเลกุลอะไรได้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะ